ประเทศไทยเป็นไงคะอากาศ
ร้อน
ฝนตกเหรอ
ร้อนเดี๋ยวฝนไม่ต่าง
ไม่อยากกลับเท่าไหร่เลย เที่ยวไปหมดเลย
ตรงเวลาดีไหม
แม่สิแม่
อย่าหลุดไปได้มันช้าเลย
เรามีของมาฝากด้วยแต่ว่าให้ล้วงเองนะคะ ให้ล้วงเองค่ะเพิ่งหยุดถ่ายก่อนล้วงของฝากก่อน
ไม่หยิบเองอ่ะ
หยุดถ่ายก่อน
มีอะไร
มีบอกหยุดหยุดถ่ายก่อนนะ
ไม่อยากติดพี่นะ
มีคลิปแล้วมีคลิปแล้วล้วงค่ะล้วงโอ้ยพัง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 มีกันค่ะ อ่ะล้วงค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
ให้คนอื่นล้วงก่อน
ล้วงเลยค่ะล้วงไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องเกรงใจใช่ไหมมือยาว
เกรงใจล้วงเลย
ไม่เผื่อคนอื่น
ใครได้อะไรก็ตามนั้นเลยค่ะ
มันฝากมาหมดเลยถึงไหมเนี่ยถึงไหมหนูอ่านแล้วกัน
พวกหนูตั้งใจมากว่าจะมาฝากดี
แล้วเรื่องของใบบ้างเนี่ยไม่เหมือนกันหรอ
ได้เหรอคะ
เออคืออะไรอ่ะ
ไปฝากเพื่อน
ฝากเพื่อนฝากเพื่อนเดี๋ยวมาแล้วไปมันร้องเลยร้อง
ไม่มันตกใจ
กันไหม
ตกใจ แกะใหม่แกะใหม่
ใครยังไม่ได้มาล้วงเลยสิ
นุ้ยทำไมนุ้ยพูดจาอย่างนี้
เหลืออันสุดท้ายแล้วค่ะโชคดีมากอันนี้
เอาอีกไหมอ่ะหรือจะไม่เอา
พอแล้ว
โอ้โหอย่าทำ
ได้หมดแล้ว
พี่เอาเอา
ไม่นะ
ฟ้าแดดฟ้าฝน
กางร่มหน่อยกางร่มหน่อย
ฝนตกฝนตก
ทำหน้า จริง
จริงเหรอ ไม่ให้ไป ไปหอนอนครับ
อยู่นิ่งๆได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ ไม่รู้เหรอ ลูกเป็นยังไง ลูกไม่เคยนิ่งค่ะ
ไม่ได้รูปดี
ใช่ จริงๆอ่ะ ไอ้ยา
จะบอกว่า magazine นี้สวยมาก ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว
เด่นเด่นตรงเสื้อคู่นี่แหละ
ไปทำผ้า แดงไปสี่ห้าสีตก ใช่เหรอคะ ไม่ใช่ไม่ใช่
เกาหลีเหรอ
ไต้หวันค่ะ
ไต้หวัน
ไม่น่าเมื่อกี้ถ่ายรูปแค่นึงแค่นึง
อยากรู้ว่าซื้อมาจากไทยหรือซื้อที่นู่น
แบ็คกราวด์หลังนั่นดีแล้วสวย
มือได้รูปฉันไหมเนี่ยวันนี้
ไม่ใช่เลย ถ่ายไปร้อยนึงลบออกไปเก้าสิบ ไม่ก็ดี ใช่ค่ะ เองเขาให้ทำอย่างนี้
อยากได้แบบไม่
ใครเรียกเรา
ลิงลิงลิง
ทำเป็นหุ่นยนต์
เนส
เนส
เนสเนส
ไปนี้ขอกล้องนี้หน่อย จะหาเรื่องเขาเลย ขอกล้องนี้หน่อยนี่
ไปเที่ยวทั่วไหมบอกว่าเซ็นเขาเปล่า น้ำรวมอย่างเงี้ย
ใจอ่ะ แต่ฉันว่าเขาสวยนะสวยไหมผ้ามันหนา
กี่ขวบแล้วถามมีคนถาม กี่ขวบเกิดมีกี่ขวบ ถามมีว่ากี่ขวบดีกว่า
โคตรสูงเลย อยู่ตรงนี้
เห็นไหม
โอเคโอเค
เปลี่ยนหมดทั้งคู่เขาเปลี่ยนทั้งคู่ เปลี่ยนญี่ปุ่น
ขอมองกล้องนี้หน่อย
แต่สระไปหลายครั้งแล้วนะ สีก็ยังตกอยู่ สีแดงแดง นี่กินญี่ปุ่นเลยค่ะดูไหม
ไม่เป็นไรจ้ะ
อ๋อไปถ่ายคู่กัน ไปในคู่กัน
ไปก็ ไปน้องก็จะถ่ายอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวนี้ไปก่อน นะ ไม่อัปเดตรูปใหม่เลยล่ะ
เรามีงานที่ไปอย่างนี้ไหม
มาได้อีกมาได้อีก หน้าโล้น
ไม่ไม่เขียนก็ปกตินะ ก็สวยปกติ ไม่แต่งหน้า ไม่แต่งหน้าแล้ว
ไม่ไม่นี่ไม่ได้ภาพแบบนี้เลยอ่ะ
ต้องบอกว่าอยู่นิ่ง
โอ้ต้องแบบดีๆอ่ะ
ใส่ไป
ถ่ายเยอะมากใบไม่น่าตา หลับ สนุกก็เนท
ไบมองมาไบมองมา
สามอ่ะ
เนสนี่ไหวไหมพรุ่งนี้มีบอล
ไว้
แล้วถามนี้แล้วถามว่าไหวไหม
ไม่ใครมารับมาลูก
ไม่
ไปดูที่บ้านปะ
ไปไปดูที่บ้านอย่าให้หายนะ
หายไม่ใช่ทำของหายแค่
ใจหายบ้างยังอ่ะ
ใจหาย
โอ้โห
กลับไปก็ไม่รู้ว่าของอะไรของใครบ้าง นี่
นี่
ขอบคุณนะคะ
โอ้โหถ้าจะจิ้มขนาดนี้อะ
แล้วแม่ก็คงไม่เห็นเราเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เห็นเราหรือเปล่า
ยังไม่ตื่น เลยอ่ะ ปลาทูเที่ยงพ่อรู้ที่ไหมอ่ะ
คาราฟานไง
พ่อพ่อรู้จักที่ที่ไหมอ่ะ
ตรงข้ามนาทอง
แถวหน้าทองอะพ่อ
ตรงข้ามนาทองเลยค่ะ
บอกเลยบอกพ่อเลยดีกว่าพรุ่งนี้จะได้ไป
ตรงข้ามเลย ค่ะ
มีป้ายป้ายเขียนไหนบ้างว่าคาราฟันอะอ๋อมันเขียน
เต้นอะไรอ่ะ
ไปที่แค่นี้เอง
ไม่ใช่คือมัน
มันทำใหม่แล้ว มันทำเป็นสามแฉก
อาชีพแล้วได้
มันเป็นตัวที
ใช้ feel สดเลยเนท feel สด
ไปโหนเล่นนะ
เป็นทีใช่ไหมคะ
ร้านแคบ
ไม่แคบ
จะไม่ลง
ร้านกว้างจะตาย
มันกว้างมาก
แอร์ก็หายใจไม่ออก
พรุ่งนี้ไปกี่โมง
เช็คเที่ยง
ขาวขึ้นเหรอ
เนท
ไปก่อนเครื่องหน้ากลม
แน่นอน
อะไรเยอะไปใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไล่ไล่
ไปแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
แต่ว่า
ไปด้วยเหรอ
ไม่ของผม
อากาศเย็นมาก อากาศเย็นไหม เย็นแล้วมันจะหน้า
เท่าเดิมแหละ ผมฟุยเฉย
ไม่เพราะอากาศเย็นนะ
หัวโต
ไม่แต่ไม่อ้วน
ไอ้นี่ผอมลงนะ
อุตส่าห์ใส่เสื้อลายขวางไป
ผอมลงว่าจะคนอื่น
ไหม
อ้วนเดิมแหละ
คนนั้นอ้วน
เพิ่งตื่นนอน
ใช่ใช่ใช่
ตื่นนอนอากาศเย็นตรงผมไม่อ้วน
ไม่อ้วน
แช่ตู้เย็นไว้
ไม่ใช่น้ำหนัก คนทีอ่ะไปแล้วนะ
โอเค ขอบคุณมากครับ
เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเนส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  อ๋ออันนี้มุมเนสไม่ได้เหรอ
เลือกมุมด้วย
สวัสดีค่ะ ไม่ทำอย่างเงี้ย แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่เดินทางปลอดภัยค่ะ
ยังอยู่กับ af9 นะแม่ไม่ได้ไป เอ เอฟ สิบ
เอฟสิบจบก่อนถึงได้มา
อ้าวพี่เต้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไม่จริงๆถ้าพร้อมกันก็ไม่ทันหรอกแม่
แม่ถ้าเกิดว่า เอ เอฟ สิบเล่น
เห็นหน้าเนสอะสิพอดีเนส
เข้าบ้านแล้วอะไรเงี้ย โอ้ไม่รู้เรื่องอะไร
เรียกศึกษา
เนสเนส กลับแล้วอ่ะไม่ทัน
บ๊ายบายเจอกัน
เฮ้ยโดนมาเลย
ลงมา
เฮ้ยโดนมาเลย
ลงมา
อย่าเลยเดี๋ยวพูดพัง
ฮะ
ไปแล้วนะ บาย